ศูนย์การฉีดวัคซีนกลางบางซื่อได้แจ้งมาด้วยว่าการจะฉีดวัคซีนโมเดอร์นาเข็มที่สามเนี่ยเป็นเข็ม boost เนี่ย
อืม ค่ะ
เพื่อป้องกันโรคโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนที่ติดกันอย่างรวดเร็วนั้นมันมีขั้นตอนด้วยนะครับตอนนี้เนี่ย walk in เข้าไปไม่ได้นะฮะจะต้องลงทะเบียนผ่านระบบ
ค่ะ
True นะเป็นระบบมือถือนะฮะ True เอ ไอ เอส ดี แท็ก แล้วก็ เอ็น ที เหมือนที่ได้เล่าไป
ค่ะ
ซึ่งผู้ที่ได้ลงทะเบียนไปแล้วก็จะมีการนัดหมายนะครับก็ขอให้มาตามเวลานัดหมายด้วย
อืม ค่ะ
ซึ่งจะต้องเข้าไปที่ประตูที่เท่าไหร่พี่กบ
ประตูที่สองค่ะ
อ่า
ไปที่ประตูที่สองนะคะ ใครที่จะประสงค์รับวัคซีนโมเดอร์นา
ครับ
ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ที่จุดลงทะเบียนได้เลยค่ะ
ครับ
เขาจัดให้บริการแล้วนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ จนกว่าวัคซีนนั้นจะหมด
อือหือ
ส่วนการบูสต์เข็มที่สามนี้นะคะ คุณผู้ฟังก็เช็คสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะ สำหรับใครที่มีคิวนัดฉีดอยู่แล้วเนี่ยคือจองผ่านระบบเครือข่ายมือถือ
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็น True ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ เอส ไม่ว่าจะเป็น ดี แท็ก นะคะ ท่านก็สามารถจองได้ค่ะ เงื่อนไขของการฉีดวัคซีนเข็มที่สามนะคะ ก็มาย้ำกันหน่อยค่ะ
อือหือ
สำหรับใครที่รับวัคซีนมาแล้วเข็มที่สองอ่ะ
ครับ
ฉีดเข็มที่หนึ่งมาเรียบร้อยแล้ว เข็มที่สองมาแล้ว
ครับ
ชนิดวัคซีนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสูตร แอสตราเซเนกา
อือหือ
ในสูตร เอ เอ ก็คือ แอสตรา สองตัว
อ้าวนี่สูตรที่หนึ่งนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังอ่ะพี่กบเชิญครับ
อืมสูตรที่หนึ่ง ค่ะ สูตรที่สองก็คือ เอส เอ เอส เอ ก็คือ ซีโนฟาร์ม หรือว่าซีโนแวคนะคะ
ซีโนแวค ครับแล้วตามด้วย
ตามด้วยไขว้ด้วย แอสตราเซเนกา เขาเรียกว่าสูตรไขว้นะคะ
ครับ
ดิฉันก็ไขว้มาแล้วเรียบร้อยนะคะ
<laughs> ครับผม
<laughs> ดิฉันไขว้มาแล้วส่วนน้องเฟิร์ส
ไขว้แล้วเป็นไงครับ
น้องเฟิร์สไม่ไขว้
ไข้ขึ้นเลยไหม
<laughs> เอ่อ ไข้ขึ้นค่ะ ไข้ขึ้นเข็มที่สองนะ เป็นแอสตราเซเนกาเข็มแรกเนี่ยไม่มีไข้ไม่มีอะไรเลยนะคะ
ครับผม ครับผม อ่าฮะ
ส่วนเข็มที่สอง ชนิดวัคซีนไฟเซอร์ ในสูตร
ครับ
เอส พี ก็คือ ซีโนฟาร์ม หรือว่า ซีโนแวค
อืม
ตามด้วยไฟเซอร์
ครับ
โดยฉีดเข็มที่สองเนี่ยมาแล้วนะคะ อย่างน้อย สาม เดือน หรือประมาณสัก เก้าสิบ วันก็ได้ค่ะ อันนี้ก็ต้องเป็นไปตามกำหนดการที่เขากำหนดไว้ด้วยนะคะ
ครับ ครับผม
ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อ ท่านสามารถเดินทางไปได้ค่ะ ให้บริการวัคซีนเข็มที่สาม โมเดอร์นา สำหรับใครก็ตามที่มีคิวนัดฉีดแล้ว เข้าไปที่ประตูที่สอง
ครับ
ย้ำนะคะว่าเป็นประตูที่สองเท่านั้น
อืม
ในวันที่มีการนัดหมายไว้ แล้วก็ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ที่จุดลงทะเบียน ถ้าท่านต้องการฉีดโมเดอร์นา
ครับ
เริ่มตั้งแต่ เก้าโมงเช้าเลยค่ะ สมมุติว่าคุณผู้ฟังมีนัดและวันนี้นะคะก็วางแผนการเดินทางให้ดี
ครับผม
เตรียมหน้ากากอนามัย บัตรประชาชนนะ
ครับ
บัตรประชาชนสำคัญมากนะคะ
สำคัญมาก ครับผม
แล้วก็อย่าลืมปากกาส่วนตัวดีที่สุดนะคะ
ครับผม
จะได้ไม่แบบไปปนเปื้อนกับคนอื่น
ครับ
พกเจลแอลกอฮอล์ใส่กระเป๋าไปด้วย เพื่อความมั่นใจ
อือหือ
เริ่มตั้งแต่ เก้าโมงเช้าไปจนถึง สี่โมงเย็นนะคะ แล้วก็การฉีดวัคซีนไฟเซอร์ หรือว่าโมเดอร์นานั้นนะคะ สำหรับเข็ม boost เนี่ย
ครับ
ท่านไปแล้วนะคะ ก็ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ รักษาสุขภาพเหมือนเดิมทุกอย่าง
อือหือ
อะไรที่หมอแนะนำทำตามนั้นเลยค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ การรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์กินร้อนๆแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆค่ะอืม
ครับ อา นี่กำลังจะเรียนให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังทราบว่าอย่าลืมเลยนะครับ
ค่ะ
หลักสำคัญเลยก็ดื่มน้ำให้มากด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็เว้นระยะห่างด้วยเช่นเดียวกันพอไปเข้าแถวนี่ตื่นเต้นกว่าจะได้ฉีดเอ่อ
อืม ค่ะ
ฉีดเข็มที่สามแล้ว อย่าไปชิดๆกันมากเกินไปเว้นกันหน่อยนะร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
การระบาดของโรคโควิดสิบเก้า
อืม
ก็จะอยู่ไกลตัวเรานะครับ
ใช่แล้วค่ะ ถ้าพูดถึงเดี๋ยวเดี๋ยวย้ำอีกนิดหนึ่งคือถ้าเกิดว่าใครที่ไปที่สถานีกลางบางซื่อท่านที่เคยไปฉีดอยู่แล้วท่านจะทราบอยู่แล้วเนาะ
เอาทีอ่าเชิญนะพี่กบ เชิญครับ ครับผม อือหือครับ อือหือ
แต่ว่าเรามาย้ำกันแบบนี้เพื่อที่จะได้ให้คนอื่นที่ยังไม่เคยไปเนี่ยหรือว่าอาจจะไปแล้วเนี่ยไม่มีความมั่นใจ
ครับ ครับ
อ่ะ ไปอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เขามีจิตอาสา ไม่ว่าจะเป็นจิตอาสาเจ้าหน้าที่นะคะ
อ้อ
มีเจ้าหน้าที่ทหาร
ครับ
เจ้าหน้าที่ค่ายมือถือต่างๆ ทุกๆค่ายเลยเนี่ย เขามารอให้อำนวยความสะดวกให้สำหรับประชาชนที่ไปฉีดวัคซีนด้วย เพราะฉะนั้นท่านไป
ครับ
ท่านไม่เข้าใจตรงจุดไหน
อืม
ท่านยกมือเลยค่ะ ถามเขาเลยนะ เขาจะได้มาชี้แจงท่านถูกนะคะ แล้วก็อย่าลืมบัตรประจำตัวประชาชนของท่าน พร้อมกับปากกาส่วนตัว เจลแอลกอฮอล์พกไปด้วยค่ะ ไปให้บริการ เออ ไปฉีดวัคซีนนะคะ รับบริการฉีดวัคซีน เข็มกระตุ้นเข็มที่สามนะคะ
ครับ
แล้วก็การให้บริการของเจ้าหน้าที่นั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนสูงอายุ เอ่อ ผู้พิการนะคะ
อือฮึ
ก็จะมีวีลแชร์ไว้คอยบริการท่านนะคะ
ครับ
ส่วนจุดไหนไปยังไงเนี่ย เขาจะมีเจ้าหน้าที่บอกเลยค่ะ ท่านไม่ต้องกลัวนะคะ
อือฮึ
ส่วนบางท่านเนี่ยยังไม่ได้ฉีดเข็มหนึ่งเลยก็สามารถไปได้เหมือนกัน
ครับ